ใบหน้าของฟางหยวนเปลี่ยนเป็นมืดครึ้ม ข้าไม่คาดหวังว่า วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าจะโจมตีพร้อมกับลำแสงสีทองของเทพอมตะตะวันเดือด เทพอมตะตะวันเดือดเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ท่าไม้ตายอมตะลำแสงทองคำอ่อนนุ่มของข้าออกแบบมาเพื่อตอบโต้เกราะหวนคืนของเจ้าโดยเฉพาะ เจ้ารู้สึกอย่างไร ฟางหยวนพยักหน้าท่าไม้ตายนี้สามารถปิดซ่อนความแข็งแกร่งและเจาะทะลวงเกราะหวนคืน แต่น่าเสียดายที่ท่าไม้ตายนี้ยังไม่สมบูรณ์ มิฉะนั้นข้าจะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยง่าย เทพอมตะพยักหน้า เขารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าสมเพชเล็กน้อย ข้าใจร้อนเกินไป โชคดีที่วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าโจมตีพร้อมกัน เทพอมตะตะวันเดือดกล่าวและหันไปมองจักรพรรดิแสง ท่านพ่อ ท่านกล่าวเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ข้าต้องหาทางหนี ขนของข้าร่วงหล่นไปหมดแล้ว จักรพรรดิแสงเร่งกล่าว แม้เขาจะอยู่ข้างกายเทพอมตะตะวันเดือด แต่การต่อสู้ยังไม่จบ เขายังตื่นตัวมาก มันไม่ใช่เพราะมรดกที่เจ้าสร้างขึ้นเองงั้นหรือ ร่างกายทั้งหมดของเจ้าถูกปกคลุมไปด้วยแสง เจ้าไม่มีขน เทพอมตะตะวันเดือดกล่าว จักรพรรดิแสงโต้กลับ ท่านพ่อ นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องนี้ สถานการณ์เลวร้าย เราต้องหนี เทพอมตะตะวันเดือดหัวเราะเสียงดัง เช่นนั้นเราจะจากไป หลังกล่าวจบคำ เขาก็นำจักรพรรดิแสงและโยเทียนกวางบินออกไปด้วยความเร็วสูง ต้องการจากไปงั้นหรือ มันจะไม่ง่าย ตะวันเดือดทิ้งวิญญาณอมตะเอาไว้ข้างหลัง เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะแห่งความรักโจมตีพร้อมกัน เทพอมตะตะวันเดือดคำรามและแลกหมัดกับเทพทั้งสอง กระทั่งบางส่วนของสวรรค์สีดำก็ยังแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในการต่อสู้ครั้งนี้ ที่จุดศูนย์กลางของการระเบิด ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ สวรรค์สีขาวดำกลายเป็นความว่างเปล่า แต่ในเวลาต่อมา สวรรค์สีดำที่อยู่รอบๆก็พุ่งเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าเหล่านั้นราวกับคลื่นยักษ์ ทันใดนั้นเส้นทางสีทองก็ทอดตัวยาวมาจากส่วนลึกของภาคเหนือ นี่คือวิธีที่ทรงพลังที่สุดของแท่นบูชาแห่งโชค เส้นทางแห่งโชค เทพอมตะตะวันเดือดตั้งใจทิ้งแท่นบูชาแห่งโชคไว้ในถ้ำสวรรค์นิรันดร พร้อมเจตจำนงและพลังงานอมตะของเขา ด้วยร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคจำนวนมากของถ้ำสวรรค์นิรันดร พลังอำนาจของท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งโชคของเขาถูกขยายถึงขีดสุด เทพอมตะตะวันเดือดนำจักรพรรดิแสงและโหยเทียนกวางเข้าสู่เส้นทางแห่งโชค นั่นทำให้พวกเขาสามารถเคลื่อนที่ห่างออกไปในเสี้ยวพริบตา เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะแห่งความรักไม่เต็มใจปล่อยพวกเขาไป แต่การโจมตีของพวกเขาถูกต่อต้านด้วยเส้นทางแห่งโชค ขณะเดียวกันสิ่งกีดขวางก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังอำนาจของเส้นทางแห่งโชค ฟางหยวนโจมตีหลายครั้งและเกือบทำให้การหลอมรวมวิญญาณอมตะความลับสวรรค์ระดับเก้าเกิดอุบัติเหตุ ฟางหยวนเคยเห็นพลังอำนาจของเส้นทางแห่งโชคมาแล้ว แต่คราวนี้มันทรงพลังกว่าครั้งก่อน บึ้ม เทพทั้งสองไล่ล่าไปถึงภาคเหนือ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายเส้นทางแห่งโชค เทพอมตะตะวันเดือดหลุดออกจากเส้นทางแห่งโชค พร้อมกับจักรพรรดิแสงและโหยเทียนกวาง ในช่วงเวลานี้ เขายังไม่มีโอกาสเปิดมิติช่องว่างและนำทั้งสองเข้าไป เทพอมตะตะวันเดือดใช้กำลังทั้งหมดรักษาเส้นทางแห่งโชค เพื่อต่อต้านการโจมตีของเทพทั้งสอง ความเข้มข้นของการต่อสู้สามารถมองเห็นได้ด้วยการชำเลืองมองเพียงครั้งเดียว เทพอมตะกลุ่มดาวแสดงพลังอำนาจบนเส้นทางแห่งปัญญาออกมาอย่างเต็มที่ เทพอมตะตะวันเดือดไม่มีเวลาทำอย่างอื่น อีกเหตุผลหนึ่งที่เทพอมตะตะวันเดือดไม่กล้าปล่อยให้โหยเทียนกวางเข้าไปในมิติช่องว่างของเขา วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าที่อยู่ในร่างกายของโหยเทียนกวางสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายระดับเก้าของเทพอมตะตะวันเดือด มันรู้สึกกระสับกระส่ายมาก เพราะเทพอมตะตะวันเดือดสามารถปรับแต่งมัน หากเทพอมตะตะวันเดือดทำบางสิ่งเกินสมควร วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าจะรู้สึกไม่สบายใจ และกระทำการที่ไม่เอื้อประโยชน์ต่อเขา ด้วยเหตุนี้ เขาจึงทำได้เพียงนำจักรพรรดิแสงและโหยเทียนกวางบินไปยังถ้ำสวรรค์นิรันดรเท่านั้น การหลอมรวมวิญญาณอมตะความลับสวรรค์ระดับเก้าถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ฟางหยวนมีความสุขมาก แต่ภายนอกเขายังแสดงท่าทางกังวลใจ ขณะตะโกน ตะวันเดือด ทิ้งวิญญาณอมตะระดับเก้าเอาไว้ ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าครอบครองมัน ดวงตาของเทพอมตะกลุ่มดาวส่องประกายสว่างไสว นางไม่ได้กล่าวสิ่งใด แต่การโจมตีของนางรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุด เทพทั้งสามก็เข้าใกล้ถ้ำสวรรค์นิรันดร จักรพรรดิแสงหัวเราะราวกับเห็นชัยชนะอยู่เบื้องหน้า เขาตะโกน ท่านพ่อยิ่งใหญ่ที่สุด ประตูของถ้ำสวรรค์นิรันดรเปิดออก ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ เทพอมตะตะวันเดือดไม่กล้าประมาท ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในถ้ำสวรรค์นิรันดร วิญญาณอมตะแสงระดับเก้ารู้สึกผิดปกติ มันต้องการหลบหนี เทพอมตะตะวันเดือดก่นเสียงเย็น และใช้วิธีการที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อปราบปรามมัน แต่ในจังหวะนี้ ฟางหยวนกลับโจมตีเขาอย่างไร้ปราณี เทพอมตะตะวันเดือดใช้มาตรการป้องกันของเขา แต่ฟางหยวนเตรียมท่าไม้ตายนี้มานานแล้ว มันมีพลังอำนาจที่น่าเหลือเชื่อ และส่งผลกระทบต่อวิญญาณอมตะแสงระดับเก้าโดยตรง แครก ด้วยเสียงที่แผ่วเบา พื้นผิวของวิญญาณอมตะแสงระดับเก้าแตกออก โอ้ ไม่ จักรพรรดิแสงอุทาน โชคดีที่มันได้รับบาดเจ็บเท่านั้น มันยังรอดชีวิตและไม่ถูกทำลายจากการโจมตีของฟางหยวน เทพอมตะตะวันเดือดก้าวเข้าสู่ถ้ำสวรรค์นิรันดรในที่สุด เขามองไปที่ฟางหยวนด้วยความโกรธ เทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ เจ้ามีวิธีการที่น่าประทับใจจริงๆ มันชื่อว่าอย่างไร ฟางหยวนเผยรอยยิ้มเย็นชา มันคือการปรับแต่งที่พิการ เทพอมตะตะวันเดือดชื่นชมอีกครั้ง ก่อนจะมองไปที่เทพอมตะกลุ่มดาว จากนั้นเขาก็ปิดประตูถ้ำสวรรค์นิรันดรและหายตัวไปในอากาศ เทพอมตะกลุ่มดาวมองฟางหยวนด้วยใบหน้าซีดขาว นางตำหนิ หากเจ้ามีท่าไม้ตายเช่นนี้ เหตุใดเจ้าไม่ใช้มันก่อนหน้านี้ เทพอมตะตะวันเดือดประสบความสำเร็จในที่สุด ตลอดมา นางไม่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับฟางหยวน ฟางหยวนกัดฟันด้วยใบหน้ามืดครึ้ม ข้าคิดค้นมันขึ้นมาระหว่างการต่อสู้ ข้าสามารถทำร้ายวิญญาณอมตะแสงระดับเก้า แต่เจ้าทำสิ่งใดได้ ฮืม หากข้าไม่ถ่วงเวลา เจ้าจะประสบความสำเร็จงั้นหรือ เทพอมตะกลุ่มดาวไม่พอใจ แต่นางไม่ต้องการเสียเวลาพูดคุยกับฟางหยวนอีก นางหันหลังจากไปโดยตรง ทั้งสองไม่เลือกที่จะบุกถ้ำสวรรค์นิรันดร การมีฐานที่มั่นเป็นของตนเองช่างสะดวกนัก ฟางหยวนถอนหายใจและจากไปเช่นกัน เทพอมตะตะวันเดือดได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เนื่องจากการคงอยู่ของถ้ำสวรรค์นิรันดร ฟางหยวนจึงไม่สามารถเอาชนะเขา นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับถ้ำสวรรค์นิรันดร สำหรับวังสวรรค์มันยิ่งน่ากลัวกว่า ฟางหยวนอนุมานจากการตรวจสอบโชค เขาไม่ได้รั้งรออยู่ที่ภาคเหนือ เขากลับทะเลตะวันออกทันที พลังอำนาจของท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ถูกใช้ไปมาก หลังการต่อสู้ที่ดุเดือดครั้งนี้ มันแทบสูญสิ้นพลังอำนาจทั้งหมดไปแล้ว จากนั้นก็ตัดภาพไปยังถ้ำสวรรค์นิรันดร ท่านพ่อ วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าเป็นอย่างไรบ้าง จักรพรรดิแสงกังวลมาก อย่ากังวล แม้ฟางหยวนจะเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม และทำให้วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าได้รับบาดเจ็บ แต่ข้าสามารถใช้โอกาสนี้ปราบปรามมัน เทพอมตะตะวันเดือดกล่าว ก่อนจะกระอักเลือดออกมา ท่านพ่อ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง จักรพรรดิแสงเร่งถาม ในความทรงจำของเขา เทพอมตะตะวันเดือดสง่างามและแข็งแกร่งมาก เขาไม่เคยเห็นเทพอมตะตะวันเดือดเหนื่อยล้าและอ่อนแอเช่นนี้ เวลาเปลี่ยน ทุกสิ่งก็เปลี่ยน จักรพรรดิแสงนึกถึงเรื่องนี้และรู้สึกหดหู่ใจ ในฐานะตัวตนกึ่งระดับเก้าเขาเป็นเพียงเครื่องมือที่ไร้ประโยชน์ เขาทำได้เพียงเป็นเหยื่อล่อวิญญาณอมตะแสงระดับเก้า ในการต่อสู้ครั้งนี้ เขาเป็นภาระของเทพอมตะตะวันเดือด ท่านพ่อไปรักษาตัวเถอะ จักรพรรดิแสงกังวลมาก แต่เทพอมตะตะวันเดือดส่ายศีรษะ ข้าต้องเฝ้าดูพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะออกจากภาคเหนือ ข้าไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาทำลายล้างตระกูลฮวงจิน จักรพรรดิแสงตกใจมาก พวกเขาเป็นเทพ พวกเขาจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เทพอมตะตะวันเดือดส่ายศีรษะอีกครั้ง เทพอมตะกลุ่มดาวอาจไม่ทำ แต่ฟางหยวนเจ้าเล่ห์และไร้ยางอาย ข้าไม่แน่ใจ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราได้รับวิญญาณอมตะแสงระดับเก้ามาแล้ว นี่เป็นกำไรที่ยิ่งใหญ่ เจ้าสมกับเป็นบุตรชายของข้าจริงๆ คำยกย่องของเทพอมตะตะวันเดือดทำให้จักรพรรดิแสงมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง เขาตบหน้าอกของตนเองด้วยความมั่นใจ ท่านพ่อ ข้าจะทำให้ดีที่สุด แขกแขก แต่เพราะเขาตบหน้าอกของตนเองแรงเกินไป เขาจึงกระอักเลือดออกมา พ่อลูกมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มขมขื่น เทพอมตะตะวันเดือดโบกมือ เจ้าไปรักษาอาการบาดเจ็บเถอะ ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว เราต้องพักฟื้นและดูดซับผลประโยชน์ เมื่อความแข็งแกร่งของเราเพิ่มขึ้น เราจะตอบแทนพวกเขาเป็นสิบเท่า จักรพรรดิแสงลังเล ท่านพ่อ วิญญาณอมตะแสงระดับเก้าได้รับบาดเจ็บ เราจะทำอย่างไร กระทั่งวังสวรรค์ก็ยังต้องใช้เวลาและทรัพยากรมากมายเพื่อซ่อมแซมวิญญาณชะตากรรม เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ เทพอมตะตะวันเดือดก็ขมวดคิ้ว เราจะพูดคุยเรื่องนี้ในอนาคต จากนั้นก็ตัดภาพ บนท้องฟ้าของภาคกลาง ทรัพยากรบนเส้นทางแห่งไฟทุกประเภทถูกรวบรวม โดยเทพอมตะกลุ่มดาว และส่งไปยังคลังสมบัติของวังสวรรค์ ค่ายกลดาราพยากรณ์ไม่ถูกรบกวนมากนัก เทพอมตะกลุ่มดาวพอใจกับเรื่องนี้ ในกรณีของนาง การต่อสู้ครั้งนี้กระทันหันเกินไป อย่างไรก็ตาม เทพอมตะกลุ่มดาวไม่ได้ใช้พลังงานอมตะมากนัก แต่นางกลับได้รับประโยชน์มหาศาล แม้เทพอมตะตะวันเดือดจะได้รับวิญญาณอมตะแสงระดับเก้าแต่มันได้รับบาดเจ็บ เทพอมตะตะวันเดือดบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งโชคและเส้นทางแห่งเลือด เขาไม่สามารถใช้งานวิญญาณอมตะแสงระดับเก้าได้โดยง่าย นอกจากนี้ การปรับแต่งวิญญาณอมตะป่าระดับเก้ายังต้องใช้พลังงานอมตะจำนวนมาก เป็นไปไม่ได้ที่ฟางหยวนจะคิดค้นท่าไม้ตายอมตะการปรับแต่งที่พิการขึ้นในวินาทีสุดท้าย มันมีความน่าจะเป็นมากกว่าที่เขาไม่โจมตีก่อนหน้านั้น เพราะเขาขาดพลังงานอมตะ ในช่วงวินาทีสุดท้ายเพราะความเร่งด่วน เขาจึงต้องใช้ท่าไม้ตายนั้นออกมา เทพอมตะกลุ่มดาวมองขึ้นไปบนสวรรค์สีขาวดำ เมื่อปราศจากดวงอาทิตย์ สวรรค์สีขาวดำก็กลายเป็นมืดสลัว ลึกเข้าไปในสวรรค์สีขาวดำ เทพปีศาจจิตวิญญาณกำลังกรีดร้องด้วยความโกรธ ตอนนี้ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง นี่คือราคาสำหรับการกลืนกินวิญญาณอมตะไฟระดับเก้า โอกาสมาถึงแล้ว ดวงตาของเทพอมตะกลุ่มดาวส่องประกายคืน นางให้ความสนใจสถานการณ์ของเทพปีศาจจิตวิญญาณอย่างใกล้ชิด เทพปีศาจจิตวิญญาณทำลายดวงอาทิตย์ การต่อสู้ของสามเทพเริ่มขึ้นและจบลงอย่างกระทันหัน ผลของการต่อสู้ครั้งนี้แพร่กระจายออกไปทั้งห้าภูมิภาคอย่างรวดเร็ว ตัดภาพไปยังภาคใต้ ผู้ใช้วิญญาณระดับสี่ เสี่ยวเยี่ยนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลบเลี่ยง กองเพลิงขนาดใหญ่เท่าภูเขาลุกไหม้อยู่ด้านหน้าเขา เมื่อเสี่ยวเยี่ยนกำลังถูกเปลวเพลิงกลืนกิน ผู้ใช้วิญญาณผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น บึ้ม เสี่ยวเยี่ยนถูกส่งตัวลอยกลับหลัง ผู้ใด นี่คืออาณาเขตของตระกูลเฉิง เสี่ยวเยี่ยนตะโกน ไม่เพียงเขาจะล้มเหลวในการรวบรวมทรัพยากรบนเส้นทางแห่งไฟ แต่เขายังได้รับบาดเจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าภูมิใจที่เป็นคนขี้ขลาดของตระกูลเฉิงงั้นหรือ จากเงามืด ผู้ใช้วิญญาณปีศาจเดินออกมา เขามีการบ่มเพาะระดับสี่เช่นกัน รูม่านตาของเสี่ยวเยี่ยนหดเล็กลง ปีศาจดวงดาวเป่าถง เขาเข้าใจทันทีว่า เหตุใดเป่าถงถึงโจมตีเขา ปรากฏว่าอีกฝ่ายเป็นผู้บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งไฟ เขาต้องการฉกชิงทรัพยากร บึ้ม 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 การต่อสู้ปะทุขึ้นทันที แรกเริ่มทั้งสองฝ่ายต่อสู้ได้อย่างเท่าเทียม แต่ในไม่ช้าเสี่ยวเยียนก็เริ่มได้เปรียบ เป่าถงโกรธมาก เสี่ยวเยี่ยนเป็นเด็กรุ่นหลัง แต่เขากลับแข็งแกร่งกว่า นี่คือข้อดีของการมีกองกำลังใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ครู่ต่อมา เป่าถงก็ก้มลงและกระอักเลือด เป็นดังข่าวลือ เจ้ามีวิญญาณระดับสี่จำนวนมาก เจ้าต้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปีนขึ้นเตียงเฉิงสินซือใช่หรือไม่ เสี่ยวเยี่ยนโกรธมาก สารเลว เจ้ากล้าใส่ร้ายผู้นำของข้า ก่อนหน้านี้ เสี่ยวเยี่ยนต้องการปล่อยเป่าถงไป แต่ตอนนี้เขากลับโจมตีเป่าถงอย่างรุนแรงด้วยความโกรธ เป่าถงกรีดร้องด้วยความตกใจ เขาต้องล่าถอยอย่างต่อเนื่อง และตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ในเวลาเดียวกัน ที่มุมมืดมีผู้ใช้วิญญาณกำลังเฝ้ามองการต่อสู้นี้อยู่อย่างเงียบๆ คนผู้นี้เป็นผู้ใช้วิญญาณระดับห้า ใบหน้าและร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ เฉิงสินซือ ผู้ใช้วิญญาณระดับห้ากัดฟัน เห็นได้ชัดว่าเขามีความแค้นต่อนาง เจตจำนงที่อยู่ในใจของเขากล่าว เสี่ยวเทียน อย่าใจร้อน เฉิงสินซือเป็นเมล็ดพันธุ์อมตะของตระกูลเฉิง เจ้าเพิ่งหลบหนีมา ตอนนี้เจ้าต้องซ่อนตัวและบ่มเพาะอย่างจริงจัง จนกว่าเจ้าจะกลายเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งพลังปราณ ผู้ใช้วิญญาณระดับห้าผู้นี้คือกงรี่เทียน เจตจำนงที่อยู่ในใจของเขาก็คือกงเฉินเทียน ย้อนกลับไป เมื่อกงรี่เทียนได้รับมรดกที่แท้จริงของกงเฉิงเทียน วูจี เฉิงสินซือ และคนอื่นๆต่อสู้เพื่อแย่งชิงมัน กงรี่เทียนสาบานว่าจะแก้แค้นเรื่องนี้ กงรี่เทียนกัดฟันแน่น บรรพชน ข้ามีความมั่นใจขึ้นแล้ว แต่ท่านบอกข้าว่าอย่าเพิ่งก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ เพราะข้าจะไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากสวรรค์พิภพ เจตจำนงของกงรี่เทียนอธิบาย เทพปีศาจจิตวิญญาณทำลายดวงอาทิตย์ เขากำลังกำจัดจุดชีพจรของเส้นโลหิตสวรรค์ในสวรรค์สีขาว เช่นรอยแยกสวรรค์ เสาสวรรค์ และอื่นๆ สวรรค์สีขาวจะถูกกลืนกินด้วยสวรรค์สีดำในไม่ช้า การรวมตัวของสองสวรรค์จะอยู่อีกไม่นาน เมื่อเจตจำนงสวรรค์เกิดเสถียรภาพ เจ้าจะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ ข้าแทบรอไม่ไหวแล้ว กงรี่เทียนหัวเราะ วินาทีต่อมา เขาเคลื่อนไหวทันที เนื่องจากข้าไม่สามารถแก้แค้นเฉิงสินซือ ข้าก็จะจัดการผู้ใต้บังคับบัญชาของนาง ข้าจะฆ่าเสี่ยวเยี่ยนคนรักของนาง และทำให้นางเจ็บปวด เจตนาสังหารของกงรี่เทียนพุ่งสูงขึ้น เจ้า อย่ากังวล หลังจากที่ข้าฆ่าเสี่ยวเยียน ข้าจะใส่ร้ายเป่าถง ข้าคุ้นเคยกับเรื่องนี้ กงรี่เทียนลอบเคลื่อนที่เข้าไปหาเสี่ยวเยียน เนื่องจากฝ่ายหลังกำลังให้ความสนใจเป่าถง เขาจึงไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย เฮ้อ เช่นนั้นก็รีบจัดการ เจตจำนงของกงเฉินเทียนถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ คืนนั้น เปลวเพลิงสีทองแผดเผาไปทั่วทั้งภูเขา สิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตในทะเลเพลิง แสงไฟสว่างไสว เนื่องจากมันอยู่ใกล้ภูเขาเฉิงเทียน เฉิงสินซือจึงค้นพบสิ่งผิดปกติ โอ้ ไม่ มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเสี่ยวเยียน แต่เพียงไฟเหล่านั้นไม่ควรเป็นภัยคุกคามต่อเขา หัวใจของเฉิงสินซือจมดิ่งลง นางรู้สึกเป็นห่วงเสี่ยวเยียน แม้นางจะเป็นผู้ใช้วิญญาณระดับห้า แต่นางมีความรู้กว้างขวาง นางรู้ว่าไฟดังกล่าวเป็นทรัพยากรอมตะด้วยการชำเลืองมองเพียงครั้งเดียว เฉิงสินซือไม่ได้ส่งกำลังเสริมออกไปช่วยเสี่ยวเยียน เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทรัพยากรอมตะ มันไม่ใช่เรื่องที่ผู้ใช้วิญญาณระดับมนุษย์ของตระกูลเฉิงจะสามารถแก้ไข เฉิงสินซือมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อไม่มีดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าก็มืดสนิท หญิงที่งดงามและใจดีถอนหายใจ ขณะแสดงออกด้วยความกังวล ข้าสงสัยว่า ตอนนี้มีผู้คนมากมายเพียงใดที่กำลังทุกข์ทรมาน แม้ข้าจะเป็นผู้นำตระกูลเฉิง แต่ข้าก็ยังอ่อนแอเกินไป การเปลี่ยนแปลงของสวรรค์พิภพทำให้หัวใจของทุกคนสั่นสะท้าน ในโลกผู้ใช้วิญญาณของภาคใต้ ปีศาจออกอาละวาด เฉิงสินซือพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกอบกู้สถานการณ์ แต่ภัยธรรมชาติทำให้ความพยายามของนางไร้ผล จากนั้นก็ตัดภาพไปยังทะเลตะวันออก ณ ทะเลทรายกระเรียนขาว หนานกงหยวนกำลังรวบรวมฝูงกระเรียน ไกลออกไปที่เส้นขอบฟ้า พลังงานความเย็นแผ่พุ่งออกมา และทำให้อุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างรวดเร็ว เดิมทีทะเลกระเรียนขาวเป็นอาณาเขตของฉินไปอี หลังจากฉินไปอีถูกฟางหยวนสังหาร ทะเลกระเรียนขาวถูกยึดครองโดยตระกูลหนานกง ตระกูลหนานกงลงทุนสร้างค่ายกลวิญญาณอมตะขึ้นที่นี่ และต้องการพัฒนามัน แต่ผู้ใดจะคิดว่า ดวงอาทิตย์จะถูกทำลายโดยเทพปีศาจจิตวิญญาณ เมื่อดวงอาทิตย์ถูกทำลาย อุณหภูมิของทั้งห้าภูมิภาคก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทะเลกระเรียนขาวอยู่ติดกับทะเลน้ำแข็ง มันจึงได้รับผลกระทบร้ายแรง ทะเลน้ำแข็งขยายอาณาเขตออกมาถึงสี่เท่าจากขนาดเดิม ทะเลกระเรียนขาวกำลังจะถูกทะเลน้ำแข็งกลืนกิน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสร้างยุคแห่งความโกลาหลที่ไม่เคยมีมาก่อน หนานกงหยวนถอนหายใจ แต่ตระกูลหนานกงก็ยังรับมือกับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดี ทะเลคลื่นแสงของตระกูลซูเกือบพังทลายหลังจากดวงอาทิตย์หายไป ตอนนี้พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการกอบกู้มัน แน่นอนว่ามีกองกำลังใหญ่บางส่วนฉวยโอกาสทำกำไร ตัวอย่างเช่นตระกูลฮัวของทะเลตะวันออก ผู้อมตะระดับแปดของตระกูลฮัวนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะ นาวาเมฆหยกเขียวเข้าสู่สวรรค์สีขาวดำ เพื่อรวบรวมทรัพยากรอมตะบนเส้นทางแห่งเมฆา กองกำลังอื่นของทะเลตะวันออกรู้สึกอิจฉา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ธรรมดาและผู้ใช้วิญญาณเท่านั้น มันยังส่งผลกระทบต่อกองกำลังใหญ่และผู้อมตะอีกด้วย บางคนมีความสุข บางคนกังวล บางคนตัดสินใจออกจากบ้านเกิดและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในคืนอันมืดมิด ลู่ชิงหมิงและซูกวางกำลังบินข้ามพรมแดนของภาคเหนือและทะเลทรายตะวันตก เดิมทีพวกเขาเป็นสามผู้พเนจร แต่หลังจากฮันตงเสียชีวิต มันจึงเหลือพวกเขาเพียงสองคน พวกเขาเป็นผู้บ่มเพาะสันโดษของภาคเหนือ พวกเขาไม่ต้องการเข้าร่วมกับตระกูลฮวงจิน และปฏิเสธการเข้าร่วมกับซูตู จักรพรรดิสวรรค์ไปซู หรือเทพธิดาจันทมิน โลกผู้บ่มเพาะกว้างใหญ่ ทุกคนมีความตั้งใจของตนเอง บางคนรักอิสระมากกว่าคนอื่น เมื่อถ้ำสวรรค์นิรันดรมีอิทธิพลมากขึ้น ผู้บ่มเพาะสันโดษของภาคเหนือก็ยากที่จะอยู่รอด สถานการณ์บีบให้ลู่ชิงหมิงและซูกวางต้องออกจากภาคเหนือ พวกเขาไม่เต็มใจไปภาคกลางหรือทะเลตะวันออก พวกเขาต้องไปทะเลทรายตะวันตกหรือภาคใต้ แต่เนื่องจากลู่ชิงหมิงบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งวายุ ขณะที่ซูกวางบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งธาตุ ดังนั้นทะเลทรายตะวันตกจึงเหมาะสมกับพวกเขามากกว่า เฮ้อ เราต้องออกจากภาคเหนือจริงๆ ในที่สุดข้าก็เข้าใจว่า การออกจากบ้านเกิดรู้สึกอย่างไร ลู่ชิงหมิงถอนหายใจด้วยความโศกเศร้า ซูกวางมีความคิดที่แตกต่างออกไป ทะเลทรายตะวันตกกำลังวุ่นวาย ตระกูลฟางดึงดูดความสนใจของทุกคน มันเหมาะสมกับเรามากกว่า ไปกันเถอะ กำแพงภูมิภาคหายไปแล้ว สวรรค์ทั้งสองรวมเป็นหนึ่ง ตอนนี้โลกทั้งใบก็คือบ้านของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ลู่ชิงหมิงหัวเราะ เจ้าพูดถูก แต่ในวินาทีต่อมา การแสดงออกของพวกเขากลับเปลี่ยนแปลงไป พลังงานลึกลับแผ่พุ่งเข้ามา สองผู้อมตะไม่สามารถต่อต้าน บางคนจับกุมและหยุดการเคลื่อนไหวของพวกเขาอย่างกระทันหัน ลู่ชิงหมิงและซูกวางเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันไม่ใช่ผู้อมตะที่จับพวกเขา แต่เป็นสัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนาน สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานตัวนี้เหมือนยักษ์ ร่างกายของมันเป็นสีดำ เส้นผมของมันยาวลงไปถึงเอว ดวงตาของมันปลดปล่อยแสงสีแดงออกมา ตอนนี้กรงเล็บขนาดใหญ่ของมันจับลู่ชิงหมิงและสู่กวางเอาไว้ มันคือเจ้าเย่ฮุย เจ้าเย่ฮุยกล่าวด้วยเสียงแหบแห้ง ผู้อมตะภาคเหนือนำทางข้า พาข้าไปถ้ำสวรรค์นิรันดร ใบหน้าของลู่ชิงหมิงและสูกวางกลายเป็นซีดเผือด จากนั้นก็ตัดภาพไปยังทะเลทรายตะวันตก การต่อสู้สั้นๆจบลงแล้ว กลีบดอกไม้ร่วงหล่นลงมา และควบรวมเป็นหวานซื่อหง นางมองร่างที่หายไปของหลิงหูซูและพึมพำ หลิงหูซู น่าสนใจ ใบหน้าของโจซ่งซินกลายเป็นไม่น่ามอง หลิงหูซู คนผู้นี้สมควรตาย หากเขาไม่แอบอ้างใช้ชื่อตระกูลฟางเพื่อปล้นสะดมสถานที่ต่างๆ เราจะเข้าใจผิดได้อย่างไร โจซ่งซินต้องการค้นหาตระกูลฟาง แต่เขากลับเดินทางผิด หลิงหูซูเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งการโจรกรรม เขาเคยขโมยแก่นแท้อสูรวิญญาณจากฟางซีในแดนศักดิ์สิทธิ์กองทราย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เพียงขโมยแก่นแท้อสูรวิญญาณ แต่เขายังมีวิธีปลอมตัวเป็นฟางตงซี ขณะที่ทุกคนกำลังตกสู่ความโกลาหล หลังจากเทพปีศาจจิตวิญญาณทำลายดวงอาทิตย์ เขาฉวยโอกาสก่ออาชญากรรมไปทั่ว และตั้งใจทิ้งเบาะแสเอาไว้เพื่อใส่ร้ายตระกูลฟาง ในที่สุดโจซ่งซินก็เปิดเผยเขา การไล่ล่าเกิดขึ้นเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ หลิงหูซูเป็นผู้อมตะระดับเจ็ด แต่เขามีวิธีบนเส้นทางแห่งการโจรกรรมที่ไม่ธรรมดา เขาสามารถหลบหนีจากสองผู้อมตะระดับแปดของวังสวรรค์ จากนั้นก็ตัดภาพ บนท้องฟ้าของภาคกลาง ผู้อมตะหลายคนมองไปที่ผู้อมตะจางซือ จางซื่อประสบความสำเร็จในการวางวิญญาณอมตะดวงสุดท้าย เอาล่ะ เตรียมกระตุ้นใช้งานค่ายกล บอกผู้อมตะของถ้ำสวรรค์เหล่านั้นให้จัดการถ้ำสวรรค์ของพวกเขา ตรวจสอบค่ายกลอีกครั้ง ในที่สุดค่ายกลวิญญาณอมตะดาราพยากรณ์ก็ถูกกระตุ้นการทำงานอย่างช้าๆ หลังจากหลายสิบลมหายใจ ดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนก็ส่องประกายคืนบนท้องฟ้าของภาคกลาง สุดท้ายมันก็เสร็จสมบูรณ์ ลี่เสี่ยวไปมองสิ่งนี้และถอนหายใจ หลังจากลี่เสี่ยวไปเริ่มแสดงคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของเขาออกมา ฟางหยวนลอบติดต่อเขา แต่ทั้งสองยังต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก ลี่เสี่ยวไปเป็นร่างแยกของฟางหยวน หากเขาถูกเปิดเผย เขาจะกลายเป็นจุดอ่อนของร่างหลัก